คนไม่ได้ซื้อของเพราะว่าเขาชอบของค่ะ คนซื้อเพราะเขาชอบคุณ
สามสิบ บทเรียนที่คุณควรรู้ก่อนที่โลกจะสอนคุณ บทเรียนที่ หก
เคยไหมคะ เราเดินเข้าช็อปเครื่องสำอาง แล้วน้องคนขายที่เป็นผู้ชาย น่ารักมาก แล้วเขายัดอะไรใส่มือเรา เราก็เอารับหมดค่ะ ชิ้นนี้รับ ชิ้นนี้รับ เรา happy มาก ถามว่าเราชอบของขนาดนั้นหรือเปล่า อาจจะไม่ แต่ถามว่าเราชอบน้องเขาหรือเปล่า Yes นั่นแหละค่ะเหตุผล คนเราไม่ได้ซื้อของเพราะชอบของเสมอไป แต่ซื้อเพราะคนขาย เหมือนกัน ลูกค้าของเราอะค่ะ เขาก็อาจจะไม่ได้ชอบของมากมายขนาดนั้น แต่เขาชอบคุณไง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ารัก และลูกค้า trust ทำยังไงก็ได้ให้เขาเชื่อใจคุณ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราเห็น ซี อี โอ ทั่วฟ้าเมืองไทยออกมาทำ personal branding เพราะเขาอยากให้คนรัก ซี อี โอ ไงคะ คุณจะได้เปย์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาไปปรับใช้กับตัวเองค่ะ ขายตัวเองให้ได้ก่อน อย่างอื่นเดี๋ยวตามมาเอง
Chats Share ไว้นะคะ ทำตัวเองให้เขาชอบ เดี๋ยวเขาซื้อของคุณเองค่ะ